มาดูกันต่อในเรื่องของ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกันบ้างค่ะคุณผู้ฟังมาดูในเรื่องของสิทธิการรักษาสามสิบบาทรักษาทุกที่ของพี่น้องประชาชนบ้านเรานะคะซึ่งทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ที่เรารู้จักกันนะคะและสภาเภสัชกรรมเขามีการเพิ่มขอบเขตร้านยาให้ผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองได้ใช้บัตรประชาชนเข้ารับบริการที่ร้านยาที่มีโลโก้สามสิบบาทรักษาทุกที่หรือร้านยาคุณภาพของฉันนะคะได้สามสิบสองกลุ่มอาการโดยให้เริ่มใช้ได้ในวันที่สามกันยายนนี้ค่ะสำหรับโลโก้นะคุณผู้ฟังดูได้ทาง Facebook Live ของเราจะเห็นว่าโลโก้เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะที่เราสามารถที่จะไปซื้อยากันได้นะคะซึ่ง ในเรื่องนี้ค่ะนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้เปิดเผยนะคะว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ออกประกาศในเรื่องของการจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขเพิ่มเติมสำหรับหน่วยบริการที่รับการส่งต่อเฉพาะด้านเภสัชกรรมโดยประกาศฉบับนี้เนี่ยก็มีสาระสำคัญก็คือการเพิ่มขอบเขตการให้บริการดูแลอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยของร้านยาคุณภาพที่เข้าร่วมเป็นหน่วยบริการของสปสช.ที่ให้จ่ายยาผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองแล้วเบิกเงินชดเชยค่าบริการจากสปสช.ได้จากเดิมเนี่ยอยู่ที่สิบหกกลุ่มอาการค่ะก็เพิ่มเป็นสามสิบสองกลุ่มอาการซึ่งจะประกอบไปด้วยอาการเวียนศีรษะปวดหัวปวดข้อปวดกล้ามเนื้อปวดฟันปวดประจำเดือนปวดท้องท้องเสียท้องผูกริดสีดวงทวารปัสสาวะแสบขัดตกขาวแผลผื่นผิวหนังอาการทางตาอาการทางหูไข้ไอและเจ็บคอนะคะติดเชื้อโควิดน้ำมูกคัดจมูกมีแผลในปากตุ่มใสตุ่มน้ำใสในปากค่ะแผลน้ำ แผลน้ำร้อนลวกไม่รุนแรงนะคะหรือว่าอาการคันผิวหนังศีรษะอาการจากพยาธินะคะอาการจากหิดเหาฝีหนองที่ผิวหนังค่ะอาการชาหรือมีอาการเหน็บชานะคะอาการนอนไม่หลับเมารถเมาเรือเบื่ออาหารโดยไม่มีโรคร่วมหรือจะเป็นอาการคลื่นไส้อาเจียนอาการแพ้ยาแพ้อาหารเล็กน้อยแมลงกัดต่อยอาการเจ็บป่วยจากการสูบบุหรี่หรือเหงือกอักเสบนะคะมีกลิ่นปากนะคะแล้วก็จะมีการเริ่มให้บริการเนี่ยตั้งแต่วันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปค่ะก็คือวันพรุ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองอยู่ที่ไหนก็สามารถไปร้านยาคุณภาพใกล้บ้านที่เข้าร่วมเป็นหน่วยบริการกับสปสช.ที่มีตราสัญลักษณ์สามสิบบาทรักษาทุกที่หรือป้ายร้านยาคุณภาพของฉันนะคะติดอยู่ที่หน้าร้านก็เข้าไปรับคำปรึกษาจากเภสัชกรแล้วก็รับยาจากตามอาการได้เลยค่ะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่เราเนี่ยใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวเป็นหลักฐานในการยืนยันตัวตนแล้วก็รับจาก หลังจากที่เราเนี่ยได้รับยาไปแล้วค่ะเภสัชกรก็จะมีการโทรติดตามอาการภายหลังสามวันซึ่งบริการนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่าสามารถรับบริการที่รับบริการที่ร้านยาใกล้บ้านที่สุดนะคะโดยไม่ต้องเดินทางไปถึงโรงพยาบาลลดการรอคอยลดความแออัดในโรงพยาบาลตามหลักการสามสิบบาทรักษาทุกที่สุขภาพดีเริ่มที่ใกล้บ้านนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารดีๆนะที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆที่ตอนนี้เนี่ยสปสช.เขาก็ได้มีการออกมา ดูแลนะคะพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงเลยนะคะซึ่งอย่างเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะบางทีอาการเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปถึงโรงพยาบาลแล้วแค่เราถือบัตรประชาชนใบเดียวไปที่ร้านยานะคะที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยก็จะสามารถ ได้ยาฟรีมานะที่อยู่ในกลุ่มของอาการที่เราบอกกันไปในสามสิบสองอาการนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของปัญหาสุขภาพนั่นเองค่ะ